อันนี้ให้เบิ่งกกผักหวานกะกำลังแตกยอดเนาะจ้ะ เพิ่งเห็นสองยอดจ้ะทุกคนจ้ะ กกผักหวานบ้านๆ จ้ะ ปลูกมาตั้งแต่แบบว่า มาอยู่ตั้งแต่แรกๆ พุ้นจ้ะ หากะเป็น <laughs> 3 ปีในการปลูกจ้ะ จะมีกกมะบวบพร้อมนะจ้ะ อันนี้กกมะเขือ เขือคืนยาวๆ กกสูง อันนี้เป็นมะเขือเจ้าพระยาจ้ะตัวนี้ อันนี้จะเป็น อันนี้เด้อจ้ะ แบบธรรมชาติจ้ะ ไม่ได้ใส่ยา ไม่ได้ใส่ปุ๋ย คือน้ำหมักธรรมชาติเลยจ้ะ เวลารดน้ำ กะพงกะเพราสีม่วงก็มีจ้ะ นี่ดูบรรยากาศ ต้นพริกยังมีเลยจ้ะ ตะไคร้ยังมีเลยจ้ะ อันนี้จะเป็นดอกอัญชันสีขาวจ้ะ อันนี้ดอกอัญชันสีขาวเนาะ เห็น อันนี้จ้ะ ดอกสีขาว อันนี้มีต้นกระถินนำจ้ะ เพิ่นกำลังออกดอกเนาะ ต้นอัญชันสีขาว ปกติจะเห็นแต่สีม่วงเนาะ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีม่วงจ้ะ อันนี้เป็นเม็ด เขาเรียกท้อเนาะจ้ะ ปลูกลองเบิ่งว่าจะเป็นอยู่บ่ อันนี้มีต้นมะปรางส้ม อันนี้ต้นพริกจินดาแดง อันนี้พริกขี้หนูบ้านๆ จ้ะนี่ ต้นบ่งามปานใดดอกจ้ะ แต่ก็พอได้เก็บกิน อันนี้มะเขือคืนคือกันจ้ะ อันนี้จะเป็น อันนี้ต้นใบเตย อันนี้หอมป้อม หอมป้อม แล้วก็มี เขาเอิ้นหยังนะ ต้น อันนี้จ้ะ ผักปังเนาะ ตัวนี้ก็จะมีกระชาย แล้วก็จะมีขมิ้นชัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนู แล้วก็มีพริกเขือเนาะจ้ะ แต่ข้ามมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุกอย่าง เพาะแล้วจ้ะตัวนี้ ธรรมชาติล้วนๆ จ้ะ คือไม่ได้ใส่อะไรเลยทั้งสิ้น มีเปลือกไข่ มีแต่เปลือกไข่จ้ะ ถิ่มไว้เนาะ เปลือกไข่ เปลือกไข่แบบเนี้ยจะถิ่มไว้ เพิ่นก็งามจ้ะ เพราะว่าหดน้ำคู่มื้อเนาะ อันนี้ต้นมะอึบ้านๆ จ้ะ อันนี้หลายต้น เพิ่นเป็นหลายต้นอยู่นะจ้ะ แบบบ้านๆ เนาะ รดน้ำเพิ่นตลอด เพิ่นก็เลยชุ่มชื้นเนาะ กำลังงาม แล้วก็จะมีมะถั่วแปบ มีมะฮุ่งพร้อม แล้วก็จะมีผักบุ้งพร้อมในนี้เนี่ยค่ะ จักสิขึ้นให้อยู่บ่ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์กันหลายๆ เด้อจ้า